โอ้โห ที่แปลงนี้สวยงามมากนะครับ ประมาณแล้ว น่าจะ แปดถึงสิบ ไร่ได้นะครับ ที่ตรงนี้สวยงามมากเลยจะเป็นที่ปลายเขาอ่ะ อ่า ไม่ใช่ปลายเขา ตีนเขา สุดที่แปลงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา อ่ะ จะเป็นทุ่งนาไหมครับ สุดที่แปลงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาลงไปเลย อ่า จะเห็นเขาอยู่ไกลๆ ที่แปลงนี้ดูด้วยสายตาแล้วน่าจะประมาณ แปดถึงสิบ ไร่ ติดศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม อ่า เดินมาประมาณสักร้อยเมตรได้ เห็นไหมฮะ น่ะ ขาวๆน่ะ ขาวๆตรงข้างหลังกระท่อมน่ะ ก็คืออาคารที่พักศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม เห็นไหมขาวๆน่ะ ไม่ห่างไกลมากนะครับ ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรเดินมา ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นที่อีกแปลงหนึ่ง ถ้าศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม อ่า ขยายออกมา หรือเพิ่มเติมออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ถือว่ามีความพร้อมมาก แปดถึงสิบ ไร่ เนื่องจากว่าเป็นที่ลาดที่เตียนและต้นไม้ใหญ่ก็ไม่มีละ ต้นไม้ใหญ่ก็จะมีอยู่แนวรอบพอดีเลย เหมือนกับว่าเจ้าของที่นี้จงใจ คงไว้ให้เป็นแนวกำแพงต้นไม้นะฮะ จะอยู่แนวรอบก็คือปลายเขาและลงไปก็จะเป็นทุ่งนาแล้ว ส่วนด้านบนนี้จะเป็นที่ราบเนี่ยก็จะมีเฉพาะต้นไม้วัชพืชเท่านั้น เนี่ยเป็นลานกว้างขนาดใหญ่เลย เฮลิคอปเตอร์ลงจอดได้เลยแหละ เตียนราบเห็นไหมฮะ ถนนตรงนี้ทางที่รถเข้ามาจอดวันงาน แล้วถนนเนี้ยเราเดินตรงขึ้นไปก็จะเจอศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวมประมาณร้อยเมตร สวยงามมากที่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ มองเห็นไกลๆนู่น หลังกระท่อมนั่นก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวมขาวๆนะ ที่สวยมาก เห็นไหมฮะ โอ้โห เอาละนะ ตรงนี้เหมาะมากที่จะ อ่า ต่อเติมหรือขยาย เพิ่มพื้นที่ เนื่องจากว่าพื้นที่เดิมของศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม มีพื้นที่เพียงสี่ไร่เท่านั้น ถ้าพื้นที่ตรงนี้ ถ้ามีผู้ที่ประสงค์จะร่วมกัน ปรารถนาที่จะเอาบุญ ราชันปฐพีราชินีที่ดิน สร้างผังราชันปฐพีราชินีที่ดิน เนี่ยก็มาร่วมกันทอดผ้าป่าทำบุญทอดผ้าป่า ถวายซื้อที่แห่งนี้ ให้เป็น สมบัติ ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เนื่องจากว่า หลวงพี่ได้เดินดูแล้วที่สวยมาก ผู้มีบุญ ท่านเจ้าภาพทั้งหลายที่ปรารถนาผังสำเร็จ นะต้องการที่จะสร้างผังราชันปฐพีราชินีที่ดิน นะสนับสนุนการขยายงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวมแห่งนี้ เพื่อให้พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายนะ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวแม่ฮ่องสอนณศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ขจรกระจายครอบคลุมไปถึง อ่า เหล่า นักบุญขุนเขาทั้งหลายที่อยู่บนดอยที่อยู่บนที่สูง ชาวเผ่าชาวม้งชาวปปากยอ ทั้งหลายได้มาสร้างบารมีโดยสะดวก เป็นศูนย์รวมใจ นะครับ สวยมากจริงๆสถานที่แห่งนี้ เห็นไหมฮะ ไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่เตียนรากเห็นไหมฮะ ที่มองไปนั่นก็คือ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ขุนยวมเห็นไหมครับเดินขึ้นไป ตามแนวนี้ก็ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว เห็นไหมครับนั่นคือศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม มองกลับมาก็พื้นที่ ที่ได้เล่าให้ฟัง เห็นไหมครับ สวยงามมากที่ตรงนี้ สวยงามจริงๆเนี่ย อาตมาเห็นแล้วก็ปลื้มใจมีความรู้สึกว่าเออ น่าจะเป็นที่เหมาะ สำหรับที่จะเป็นที่ขยายเพิ่มเติมพื้นที่ให้ศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวมยิ่งนัก ก็ฝากไว้นะ ฝากบุญเหล่านี้ถึงเจ้าของบุญทั้งหลาย ผู้ที่ปรารถนาที่จะเอาบุญซื้อที่ฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ราชันปฐพีราชินีที่ดินทุกคนทุกท่านนะ ท่านใดสนใจก็ให้ ติดต่อมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม โดยมีพระอาจารย์สุรชัยสุรธรรมโม ทำหน้าที่ เป็นตัวแทนหมู่คณะสงฆ์ เป็นประธานสงฆ์หน้าที่แห่งนี้ ก็ขอฝากไว้เจริญพรจ้ะ